ไปดูเหตุการณ์ที่สระแก้วหน่อยเนี่ยนะครับคืออันนี้น่าสนใจเพราะเห็นบอกว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาไปเที่ยวงานโรงเรียนไปงานกีฬาสีแล้วหลังจากนั้นพอกลับบ้านถูกแก๊งวัยรุ่นตามมาที่บ้านเอาปืนจ่อหัวแล้วก็มีการยิงด้วยแต่คนที่รับกระสุนเนี่ยไม่ใช่คนกลายเป็นหมาลองดูภาพเหตุการณ์ก่อนเป็นคลิปก่อนมันเป็นยังไงจิตดี
จะเห็นภาพนะคะมาถึงแล้วก็มีจิกหัวผู้หญิงลากไปตบด้วยค่ะ
ชมครับในภาพนี้คือน้องสุจิรานะฮะเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยมีเสียงปืนแต่ประเด็นคือกระสุนเนี่ยมันไปโดนหมานะฮะหมาชื่ออะไรนะ
หมาชื่อกะทิค่ะเป็นปอมเมเรเนียนค่ะสีน้ำตาลตัวเล็กๆถ้าในคลิปตอนต้นเนี่ยจะเห็นมันวิ่งไปตรงฝูงคนที่ก่อเหตุมาด้วย
เอาเหรอ นี่นี่นี่ฮะหมาอย่างนี้เลยฮะดูดูนะฮะแล้วเหมือนปลาอะไรก็ไม่รู้ว่าใส่บ้าน
นี่ค่ะ อืม
นี่เอากลับไปตอนต้นคลิปนี้ที่เห็นน้องหมาไอ้เจ้ากะทิเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กลับไปตอนต้นคลิปหน่อย
มันเหมือนเห็นคนมาเยอะมันก็วิ่งหาคนนะคะ
ไหนตัวไหน
มันจะแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาบาลงให้หมดฮะ
อืม
นี่คือตอนสุจิราโดนตบนะฮะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอ่าเมื่อกี้ก็คือคลิปที่บรรดาคนก่อเหตุหลังจากตบน้องเสร็จมีการยิงปืนเรียบร้อยก็มีการหนีมันจะมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเปิดคู่กันมาเลยก็ได้เนี่ยนะฮะเป็นวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็เราเองเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องสุจิราด้วยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้องบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นชายเนี่ยเอาปืนจ่อหัวแต่โชคดีกระสุนด้านและน้องถูกเตะท้ายทอยจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ขณะเดียวกันตัวน้องบิวยังบอกว่าแปลกใจทำไมต้องมาทำร้ายด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเที่ยวงานแข่งขันกีฬาของอบต.กับเพื่อนรุ่นพี่และในงานเนี่ยยอมรับว่ามีการทะเลาะกันแต่ก็นึกว่าจบแล้วหลังจากนั้นพอมาถึงบ้านมีแก๊งวัยรุ่นตามมาแล้วเอาปืนตบเอาปืนยิง
เรียก กับไอ้กลุ่มนี้ที่ยิงไปในบ้าน
วัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นลงรถมา
กี่คนประมาณ
สามคนค่ะ แล้วหนูนั่งอยู่เป
อืม
หนูก็พอหนูลุกขึ้นหนูก็เลยตะโกนว่าอย่าเข้ามาบ้านกูนะ
อืม
คือแจ้งตำรวจนะบุกรุกนะแค่นั้นค่ะหนูกำลังจะกลับแล้วผู้หญิงวิ่งมากระชากหนูลงแล้วก็ลาก
อืม ผู้หญิงได้พูดอะไรไหมก่อนกระชาก
พูดค่ะพูดว่ามึงเป็นอะไร
อืม
แค่นี้ค่ะเขาก็ลากหนูไปเลยแล้วหนูก็บอกปล่อยกูปล่อยกูกูไม่
กันเนี่ยพื้นที่นี้ก็คือสภ.วังน้ำเย็นนะครับยายหนูเตือนเป็นเจ้าของหมาซึ่งชื่อว่ากะทิถูกกระสุนปืนยิงตายยายเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นวิ่งออกไปดูเห็นพวกหลานๆกำลังทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นชายและได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดตอนแรกคิดว่ายิงใส่บ้านหันไปอีกทีเห็นน้องกะทินอนตายอยู่ข้างๆยายยอมรับว่าเสียใจมากกะทิถูกยิงเลือดค่อยๆไหลเต็มมือคุณยายคุณยายอุ้มมันไปเนี่ยที่หน้าบ้านแล้ววางไว้ คือจริงๆกะจะไปหาหมอแต่ไม่ทันหมาที่ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กต้องตายซะก่อนซึ่งยายเองจะแจ้งความเอาผิดด้วยนะฮะ
เขาวิ่งเข้าไปฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันบอกก็พูดนะเป็นหยังกันสู
อ่า
รู้เป็นนี่หยังกันนี่หยังคือบ่ว่าบ่นี่กัน
อืมอันนี้
จนก็พูดแค่นี้ฉันก็เลยยืนมองอยู่
อันนี้คือ อันนี้คือย่าตะโกนบอกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น
จ้ะ ทั้งทั้งทั้งสองกลุ่มนะฉันฉันหมายความนะ
จ้ะ จ้าจ้าอ๋อก็คือด่าลูกหลานนั่นแหละ
อืม จ้ะมาที่นี่ เสียงปืนดังปั้ง ปั้งฉันก็บ่รู้ดอกว่าเขายิงไปทางไหนเพราะฉันว่าเก็บแม่นบ่
อืม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูภาพที่เกิดเหตุคู่กันกับคลิปหน่อยนะฮะเพราะวันนี้ทางผู้สื่อข่าวลงไปยังจุดเกิดเหตุที่วัยรุ่นนั่งรถกระบะกับมอเตอร์ไซค์มาถล่มยิงเนี่ยนะฮะที่บ้านน้องสุจิราล่าสุดเนี่ยเราได้คุยกับคนในบ้านอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณสิริรักษ์คุณสิริรักษ์เนี่ยคือเขาเป็นญาติกับน้องสุจิราเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะว่าเห็นหลานเขาเนี่ยถูกลากออกไปตบเนี่ยนะฮะกลางถนนโดยวัยรุ่นใช้ปืนจ่อหัวแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าไอ้แก๊งที่เอาปืนจ่อหัวน้องสุจิราเนี่ยเป็นใครส่วนตัวเองเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นมาก่อนเลยประเด็นคือเป็นไปได้ไหมน่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันตั้งแต่งานกีฬาที่เมื่อกี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือรอบแรกเขาไปงานเตะบอลของอบต.แล้วกระทบกระทั่งกันมารอบหนึ่งหลังจากนั้นพอกลับบ้านก็ถูกลุมตามมาอีกครั้งหนึ่งมีเสียงคุณสิริรักษ์ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ฉัน
พอเดินมาถึงบ้าน มาอยู่หน้าบ้านกันได้ประมาณไม่ถึงสองนาที รถกระบะก็มาค่ะมาจอดแล้วเขาก็ตะโกนว่าจ้าเอตัวเอง ใช่ค่ะเขาก็วิ่งลงมาหนูก็เลยลุกจากเปเพราะว่าน้องหนูก็นั่งอยู่กับกับลูกหนูนั่งอยู่
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวทั้งหมดทางผู้การจังหวัดสระแก้วพลตำรวจตรีถาวรบอกเลยนะฮะว่าจะออกหมายจับทั้งหมดสามคนเพราะจากในคลิปมีมือปืนสองรวมทั้งคนที่ลงมาตบน้องสุจิราที่ได้รับบาดเจ็บด้วยและจะมีการเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเดี๋ยวมีเสียงของผู้การนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ครับตอนนี้นะฮะได้สั่งการผู้กำกับสภ.วังน้ำเย็นให้ที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องดำเนินการแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับซึ่ง ผู้เสียหายไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะเราดำเนินการ ทุกข้อหาแล้วมีพยานหลักฐานครบนะก็จะได้ดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดดำเนินคดี ตามที่
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์เดี๋ยวก็เตรียมจะออกหมายจับสามคนนะฮะในคดีนี้